สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวธาตุดินนะคะวันนี้จะเป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะคุมเนื้อหาแต่วันที่หนึ่งมกราคมถึงสิบห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ ชาวธาตุดินก็จะมีชาวราศีพฤษภราศีกันย์แล้วก็ราศีมังกรนะคะ อาจารย์ขออนุญาตสับไพ่เพื่อเปิดดวงให้กับชาวธาตุดิน คนมีคู่ก่อนนะคะ เราจะดูพลังงานไพ่ คนมีคู่ชาวธาตุดินว่าตอนนี้นะคะความคิดความรู้สึกสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไงอยู่นะคะคุณขึ้นไพ่นะคะอ่าขึ้นไพ่เก้าเหรียญค่ะ ขึ้นไพ่ Judgment นะคะ ขึ้นไพ่ Strength อัศวินถ้วย แล้วก็อัศวินไม้นะคะพลังงานไพ่ของ เอ่อชาวธาตุดินนะคะ ถ้ามองภาพรวมเนี่ยนะคะอาจารย์มองว่าหนึ่งละ คำว่าเก้าเหรียญชุดนี้จะเป็นภาพ การรอคอยใครสักคนอยู่แล้วนะคะการรอคอยแบบ มีความรู้สึกว่า ตัวเองมีความสำคัญอยู่ด้วยนะคะมีความสำคัญและเชื่อมั่นอยู่ลึกๆว่า เขา เหมือนกับคนรักของชาวธาตุดินอาจจะห่าง ห่างกันเพราะระยะทางอาจจะแปลว่าคนรักคุณอยู่ทางไกล เขาอาจจะทำงานอยู่ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศก็ได้หรือเขาเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะถ้ามองนะคะคือเหมือนเป็นช่วงของการห่างๆกันแต่ไม่ได้แปลว่าเลิกกันนะคะแล้วคุณก็มีความความคิดอยู่แล้วแหละว่ายังไงสัก ปีใหม่เนี้ย มกราต้นปีเนี่ยยังไงคนรักคุณก็ต้อง ก็ต้องกลับมาคุณมีความรู้สึกว่า คุณมีความสำคัญพออะไรอย่างเงี้ยเขายังรักคุณอยู่นั่นคือความคิดของคุณและจริงๆอาจารย์มองว่ามันก็เป็นไปได้สูงที่ คนของชาวธาตุดินจะกลับมานะคะไม่ว่าเขาจะอยู่แห่งหนตำบลไหนของเอ่อ โลกใบนี้ก็แล้วแต่นะคะเพราะเราเห็นไพ่ขี่ม้ากลับมา อัศวินไม้นะคะพลังงานธาตุไฟอ่ะอ่านะคะแล้วก็ยังมีพลังงาน ความรักความรู้สึกความผูกพันอยู่นะคะแล้วเป็นไพ่ Strength ขึ้นมาเนี่ย ก็แสดงว่าสิงโตกับผู้หญิงคนนี้ตามตำนานเป็นคู่รักอาจารย์ก็เลยมองว่าคุณคิดถูกแล้วล่ะเพราะอันนี้อยู่ตำแหน่งใจด้วยเนาะถ้ามองว่าคุณกับเขาอ่ะมันมีสายใยแห่งความรักความผูกพันความคิดถึงกันอยู่แล้วนะคะเพียงแค่ช่วงนี้เขาอาจจะแบบ เขาเรียกว่านิ่งๆไปบ้างแต่อาจารย์มองไม่ได้ขาดการติดต่อกันนะยังมีการพูดคุยกันอยู่แค่คุณอาจจะต้องการ action ที่มันแบบ เขาเรียกว่า ห่วงใยใกล้ชิดมีการแสดงออกหรือมีการที่จะแบบ เอ่อมีความรู้สึกที่มัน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 ไม่โดดเดี่ยวเหมือนไพ่ใบนี้อ่ะอาจารย์มองมีความรู้สึกว่า มันจะต้องไปสู่จุดที่พวกคุณเคยมีความสุขมากๆนะคะนั่นก็เป็นความ ความรู้สึกของชาวธาตุดินและก็เป็นสถานการณ์ที่เป็นอยู่นะคะโอเคค่ะเรามาดูฝ่ายเขาบ้างว่าเขาเป็นยังไงคนคนนั้นคนรักของชาวธาตุดินนะเขาอยู่ยังไงเขาคิดยังไงเขา รู้สึกอย่างไร โอเคใบนี้ออกมาอาจารย์เปิดเลยก็แล้วกันเนาะ อ่าเป็นไพ่ไพ่เดอะมูนนะคะเขารู้สึกยังไงเขาคิดยังไงเขาก็น่าจะ แบบมีความรู้สึกอยากใกล้ชิดคุณเหมือนกันคิดถึงมากมายนะคะ เขาอาจจะมือมองพระจันทร์แล้วก็ไปคิดถึงช่วงที่ พวกคุณมีความสุขด้วยกันเขาอยากสวม สวมกอดคุณให้ไออุ่นความรักกับคุณน่ะมากมากมากเลยไพ่ใบนี้นะเออแล้วยังไงอีกนี่ไง เขาต้องเซอร์ไพรส์มาหาคุณแน่นอนแหละรับรองค่ะไพ่ใบนี้เห็นไหมมาแบบคุณไม่รู้ตัวด้วยเนาะแล้วก็มีการเขินอายกันเนี่ยเหมือนจีบกันใหม่ๆเลยนะคะจะพูดคำหวานจนจน จนเขาเรียกว่าคุณเขินเลยล่ะไพ่ใบนี้นะคะเพราะเพราะ action เป็นอย่างนั้นจริงๆนะ อาจารย์แปลตามหน้าไพ่เลยนะ อ่าไพ่ใบถัดไปเนี่ยค่ะเขามีความรู้สึกว่า เขา มีความต้องการที่จะแบบอยู่ใกล้คุณมากนะคะอยากพิชิตหัวใจอยากกอดอยาก เออ อยากทุ่มเททุกอย่างเพื่อคุณเลยอะนะคะมันมีพลังเต็มเปี่ยม ที่จะเหนี่ยวคุณเข้ามาหาเขาเลยแหละไพ่ใบนี้อาจารย์มองประมาณนั้นเลยนะคะเออ ถึงแม้ว่าไพ่เนี่ยมันจะออกเป็น แนวแบบ อืมเขาเรียกว่าอะไร ไม่เหมือนไรเดอร์เวทนะแต่อาจารย์มอง action เป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะ เขาจะไม่ยอมให้อะไรมา มา มารบกวนเวลาคุณกับเขาเลยแหละ เออไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่เนี่ยอย่างคุณให้อาหารนกอยู่หรือทำอะไรเขาจะบอกคุณ หยุดหยุดเวลาแบบนั้นไว้ก่อน ขอเวลาเราสองคนแบบนั้นเลยนะคะคุณจะเจอแบบนั้นแหละเขาจะนะคะแล้วก็ไพ่เนี้ยเขาก็จะบอกเลยว่าอะไรก็ตามที่มันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณเสียใจช่วงที่ ห่างห่างห่างไปบ้างเขาจะชดเชยให้ นะคะ เขาจะชดเชยเขาจะแสดงพลังในสิ่งที่ เขาคิดและรู้สึกอย่างคุณอย่างไรกับคุณเขาจะเต็มที่มากมายนั่นคือ มองว่าเขาชดเชยสิ่งที่มันหายไปในช่วงหนึ่งของ เวลาสำคัญสำคัญคุณกับเขาอะนะคะ โอเคค่ะแล้วจะยังไงต่อไปนะคะเรามาดูไพ่สรุปอาจารย์ขอสับไพ่กันแหละ สรุปความสัมพันธ์ของ คุณกับคนรักคนนี้จะไปต่อกันยังไงชาวธาตุดินนะคะ คุณกับคนนี้จะไปต่อกันยังไงสรุปความสัมพันธ์ในปักนี้นะคะ action ความรักคุณจะเป็นยังไง ไพ่ Tower จะเพิ่งตกใจนะขอไพ่ขยายก่อนนะจะขยาย Tower ว่ายังไง อ้าวยุ่งละสิอืมโอเคอาจารย์มองอย่างนี้ก็แล้วกันนะคะว่ามันอาจจะมีเกณฑ์ที่จะ เหมือนกับต้องระวังนะการนำไปสู่ของความขัดแย้งในเรื่องเวลาไปงานปาร์ตี้ไปกินเลี้ยงอะไรด้วยกันเนี่ยอาจจะไปเจอภาพที่แบบ ไปเจอ เขาเรียกว่าอะไรเพื่อนเก่าของของคนรักอย่างเงี้ยนะคะหรือ เพื่อคนรักเก่าของเราหรือคนรักเก่าของเขาเนี่ยแล้วทำให้ ให้แบบมันเผอิญนะอาจารย์มองไพ่เป็นแบบนั้นนะอาจจะมีปากมีเสียงมีการทะเลาะกันแล้วความสัมพันธ์ของของพวกคุณจะเป็นยังไงนี่เราอ่านล่วงหน้านะอ่าแล้วถ้ามีปัญหาแล้วพวกคุณต้องแบบถึงขั้นแบบตัดความสัมพันธ์เลิกกันไหมไม่อะค่ะนะคะมันอาจจะมีคำพูดมี วิวาทะอะไรกันบ้างแต่แล้วเป็นไพ่พระสังฆราชก็คือการให้อภัย นะคะการปรับความเข้าใจนะคะไพ่ห้าไม้เท้าอะไรก็ตามที่มีปัญหาที่เหมือนกับ อยู่ในสังคมที่คนหมู่มากเนี่ยนะคะเขาก็เขาก็พยายามที่จะวางตัวที่จะ ยังไงเขาก็ยังให้คุณเป็นคนสำคัญนะอาจารย์มองเห็นไหมผู้หญิงคนนี้ยังมีความสำคัญทั้งทั้งที่มีใครอีกหลายคนในในกลุ่มเนี้ยเพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่าถึงยังไงเขาก็ยังให้ความสำคัญกับคุณเขาเป็นคนที่รักษามารยาทแน่นอนนะคะ ไพ่ Justice เขาก็จะต้องยังให้ความชัดเจนกับคุณนั่นแหละ นะคะสรุปแล้วไม่ได้มีการ เลิกหรืออะไรทั้งสิ้นแต่แค่คนเราอ่ะมันอาจจะมีความเข้าใจกันผิดก็ได้ อืมนะคะนั่นแหละอันจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นในเมื่ออาจารย์ดูล่วงหน้าคุณก็ต้องระวังไว้เหมือนกันนะคะในแง่ของความคิดมากความวิตกกังวลของคุณนะคะชาวธาตุดินเพราะไพ่เก้าเหรียญค่อนข้างเป็นคนขี้น้อยใจ คิดมากนู่นนี่นั่นทั้งๆที่ก็มั่นใจแหละว่าเขารักเราแต่พอไปเห็นภาพอะไรหรือเห็นเหตุการณ์อะไรที่มัน มันเหมือนทำให้ชวนคิดอ่ะอ่าก็คิดไปใหญ่เลยอย่างเงี้ยมันมันจะทำให้เราแบบ อ่าเขาเรียกว่า เครียดเปล่าๆนะอาจารย์มองเป็นประมาณนั้นนะถึงยังไงเนี่ย เขาก็เลือกคุณ แล้วก็ไม่เคยคิดที่จะทิ้งคุณ นะอะไรก็ตามที่อาจารย์อ่านอะไรก็ตามที่เป็นเรื่องที่ทำให้คุณเสียใจเขาจะมาชดเชยให้คุณหมดเลย อ่านะคะนั่นคือสิ่งที่เขาจะแสดงออกเพราะไพ่ Justice มันคือความถูกต้องอยู่แล้วมันจะต้องความถูกต้อง เที่ยงตรงเที่ยงธรรมแล้วก็ เอ่อเป็นสิ่งที่จะต้องเปิดตัวไม่ใช่คบกันแบบลับๆไพ่ใบนี้นะคะ โอเคเรามาดู มาดูคน คนโสดชาวธาตุดินบ้าง คนโสดชาวธาตุดินนะคะไพ่คุณขึ้นราชาเหรียญ ขึ้นเดอะมูน ขึ้นไพ่พระสังฆราช ขึ้นไพ่แปดเหรียญ แล้วก็ อัศวิน อัศวินไม้นะคะ คนโสดอาจารย์มองอย่างนี้นะคะไพ่ของคุณเนี่ยไพ่เดอะมูนเนี่ยสำหรับชุดนี้เนาะ อ่าก็จะไม่เหมือนชุดนี้นะ action หน้าไพ่คนละอย่างเพราะฉะนั้นคนโสดก็จะมองว่า ความในแง่ของความคิดความรู้สึกของความรักเนี่ย คุณก็ยังมีความรู้สึกหวาดระแวงความแบบ กังวลน่ะความกังวลอยู่บ้างนะคะในเรื่องที่ จะเริ่มต้นความรักเนี่ยคุณต้องการ คนที่ซื่อสัตย์นะคะไพ่พระสังฆราชขึ้นมาคนที่ซื่อสัตย์คนที่ไม่ได้ มาคบคุณเพื่อผลประโยชน์คุณกลัวคุณกังวลมากที่สุดเลยใครเข้ามาเนี่ย มาเพื่อผลประโยชน์ไม่ได้รักเราจริงอ่ะไม่ได้รักที่เราเป็นเราอะไรอย่างเงี้ยคุณจะรับไม่ได้เลยนะคะ แต่ถ้าถามว่าจะมีคนเข้ามาไหมนะคะอาจารย์เห็นไพ่แปดเหรียญกับอัศวิน อ่า ขี่ม้ามาเนี่ยอัศวินไม้นะคะแปลว่าจะต้องมีคนเข้ามาแน่นอนแล้วอาจจะเข้ามาเพราะเรื่องของสื่อสังคมโซเชียลก็ได้อัศวินไม้หรือแม้กระทั่งเจอกันเพราะเรื่องของงานหน้าที่การงานที่ทำร่วมกันหรือเป็นการ คอนแทคกับลูกค้าก็ได้ที่จะเจอนะคะ เจอเพราะการเดินทางเจอเพราะเรื่องงานหรือสังคมโซเชียลนี้ก็ค่อนข้างสูง แล้วสมหวังไหม ขยายความต่อนะคะเจอแล้วคนโสดจะสมหวังไหม สมหวังที่จะได้แบบได้คุยได้เป็นคู่รักกันน่ะได้ไม่เหงาไหมคะเพราะลึกๆก็เหงาอ่ะเนาะไพ่เดอะมูนคือเหงา ไพ่สเตรนท์นะคะ Temperance อ่ามีโอกาสที่จะสมหวังมากมากเลยนะคะ เพราะว่าไพ่ Strength เนี่ยเป็นไพ่การสมยอมก็ได้ก็เหมือนกับว่า ยอมเป็นทาสรัก ยอมเป็นทาสรักนะคะไพ่ Temperance คือการปรับตัวเข้าหากันการที่คนเราอ่ะ ต้องเรียนรู้กันอ่ะต้องปรับอืมนะคะต้องจูนเข้าหากันหนึ่งดาบคือความสำเร็จ ดาบสวมช่อมะกอกนะห้าไม้เท้า ถึงแม้ว่าจะมีความวุ่นวายความ คิดเห็นบางอย่างที่ไม่ ไม่ลงรอยกันบ้างมันเหมือนกับมันก็มีนิดหนึ่งนะคะอาจจะเป็นปัญหาในแง่ของ การคิดถึงความมั่นคงนะคะคืออาจารย์มองว่าได้คบแต่ว่าอาจจะไม่ถึงขั้นว่าแบบ เร็วๆว่าเฮ้ย ไปถึงผู้ใหญ่ทันทีเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเนาะไอ้ไพ่สิบเหรียญมันคือสถาบันครอบครัวหรือแม้กระทั่งว่าอาจจะมองว่าการคบกันเนี่ยจะใช้เวลาในการสร้างตัวก่อนอาจจะตกลงกันว่าขอแบบงาน success ประสบความสำเร็จขอสร้างเงินสร้างเนื้อสร้างตัวแล้วเราค่อยแบบ ถึงอนาคตตรงจุดนั้นค่อยว่ากันแต่ยังไงก็ได้คบแน่นอนสำหรับคนโสดไม่ว่าคุณจะเจอ ชาวราศีสิงห์ก็ได้นะคะมีโอกาสเป็นชาวธาตุไฟก็ได้ชาวธาตุลมก็เป็นได้ทุกธาตุนั่นแหละที่จริงแล้วนะคะ อาจารย์มองก็มีโอกาสที่จะได้คบหาอย่างน้อยได้คบแน่นอนนะคะแต่อนาคตจะได้อยู่เป็นครอบครัวไหมเนี่ย ก็เป็นเรื่องของอนาคตอีกทีหนึ่งนะคะแต่ได้เรียนรู้ได้คบได้เป็นคู่รักก่อนก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆอยู่แล้วนะคะ โอเคค่ะขอไพ่คำแนะนำจากไพ่ Romance Angel ค่ะ ไพ่แนะนำว่านะคะให้เราอะสวดเพราะอ้อนวอนหรือขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะคะ calling your soulmate นะนะคะก็เหมือนกับว่าถ้ายิ่งถ้าใครยังไม่มีคู่เนี่ยเขาเรียกว่า ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากจักรวาลจากเทพองค์ไหนก็ได้ที่คุณ ให้ ความเคารพนะคะขอได้นะคะพลังนั้นจะเรียกคนรัก มาหาคุณนะคะ การสวดนะคะการขอพรนะคะคุณจะเจอคู่แท้โซลเมทนั่นเองหรือใครมีคู่อยู่แล้วก็ยิ่งต้องบอกว่าขอให้รักกันและเป็นคู่กันตลอดไปนะคะโอเคขอให้ขอให้ทุกท่าน จงมีความสุขสมหวังในความรักเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมนะคะถ้าถูกใจอาจารย์ขอกำลังใจกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปของอาจารย์ด้วยนะคะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ